เครื่องค้างพี่ ค้างน็อกแฮงตายไปแล้วนะฮะ เปิดติดนะฮะไฟเข้าทุกอย่างใช้ได้แต่ มันค้างมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ ไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยววัน พรุ่งนี้เช้านะครับเราไป ร้านซ่อมกันนะฮะร้านที่ ซ่อมไวซ่อมถูกซ่อมง่ายแป๊บเดียวเสร็จนะครับก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นร้านไหนนะครับ เอามันไปซ่อม ไปกันเลยครับผม
ถึงแล้วนะครับร้านซ่อมคอมนะฮะเราก็เดี๋ยวเราเอามันไปซ่อมกันนะครับ ไปด้านในครับ ครับผมก็วันนี้นะฮะหลังจากที่ notebook ค้างนะฮะเราก็มาถึงที่ซ่อมแล้วนะครับเครื่องมือซ่อมครบแล้วนะฮะเราจะเอาตัวนี้นะฮะมาซ่อมกันนะครับโดยมีเครื่องมือเป็นตัวนี้นะครับเป็น toz7822 lr นะครับตัวนี้นะฮะ ปืนที่ใครหลายๆคนว่ามันไม่ดีนะผมจะมาลองดูนะครับว่า มันจะแม่นยำแค่ไหนโดยวิธีการซ่อมของผมเองนะฮะ คลิปนี้นะฮะไม่ดราม่าเอาฮานะฮะเอาฮานะไม่ดราม่านะครับกระสุนที่ใช้นะครับเป็นอีเร่ฟอร์สนะฮะสีม่วงนะครับ 22 LR 42 เกณฑ์50 ลูกตัวนี้นะครับ ก็เริ่มติดตั้งครับผมไป วิธีซ่อมนี้ใครจะลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ <laughs> บอกว่าช่องผมเอาฮานะอย่าซีเรียสนะฮะไม่ต้องมาดราม่าว่าบ้านมึงรวยเหรอไม่ต้องนะฮะความชอบส่วนตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่ง YouTube นะฮะมันเป็นการสร้างความฮานะฮะทุกอย่างมันเป็นเทคนิคการตัดต่อนะฮะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะพี่นะ เดี๋ยวผมไม่เฉลยผมตัดต่อยังไง ดูไหม ยังไงดี เรียบร้อย เริ่มซ่อมเลย อ่ะลุยเลยครับ นี่นะ หัวดำนะ แม็กแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บกล้องกันนะฮะ กล้องกวนใจนะฮะ เราต้องเก็บสิ่งที่เป็น spy ไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้มันมีคลิปนะคลิปที่ปืนแตกใส่หน้านะฮะก็เราควรใส่แว่นนะฮะกันสะเก็ดให้ดีนะฮะแล้วก็บักเกียร์บักอุดหูนะฮะ ไม่พร้อมยิงนะครับนิ้วไม่เข้าโป่งไกนะครับแล้วก็ไม่คากับเวลานะครับ กล้องน่าจะตายแล้วแหละ <laughs> น่าจะซ้ำนะฮะซ้ำเป็นการซ้ำนะฮะ ใส่แว่นแล้วค่อนข้างเล็งยากมากเลยนะ หมดนะฮะ ก็ ลองยิงดูนะฮะตอนนี้ก็ทำลายกล้องสำเร็จแล้วนะฮะเดี๋ยว ต่อไปนะฮะเราจะมายิงนะฮะตามชื่อช่องเราเลยนะฮะสนิมนะฮะจะมาลองวัดดูว่า จะยิงได้ไหม นะครับขอไปสัก10 ลูกกันแล้วกันเนาะ ไม่โดนนะ สนิมไม่จบนะฮะอ่ะไปดูเป้ากันนะ ปืนเคลียร์ ก็นะฮะ สนิมนะฮะ SA ไปหมดแล้วนะฮะ NIM นะฮะ M อยู่นี่นะไม่โดนนะฮะ ก็กะจะให้โดนแต่มันไม่โดนนะฮะก็เดี๋ยว ลองเก็บดูสักหน่อยก็แล้วกันว่ากี่ลูกถึงจะโดนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะแต่ว่าบาดแผลก็อย่างที่บอกทำลายกล้องไปแล้วนะฮะกล้องโดนทำลายไปแล้วหน้าจอ พังไปแล้วนะฮะของเหลวไหลนะฮะแล้วก็คีย์บอร์ดโอเคนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการซ่อมที่ดีมากนะฮะวิธีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปปั้น M เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเก็บกวาดนะฮะนะครับเมื่อกี้เหลือตัว M นะฮะเราจะมาแก้ตัว5นัดกับตัว N 1ตัวนะครับ จะดูว่าสำเร็จไหมนะ เรียบร้อยครับผมนะครับหลังจากที่เราทำการซ่อมไปแล้วนะฮะอันนี้ก็อย่างที่บอกยิงด้วย 22 LR นะครับเริ่มจากกล้องและจอนะฮะแล้วก็คีย์บอร์ดอันนี้เรายิงคำว่าสนิมนะฮะตามชื่อ ช่องนะครับก็กว่าจะปั้นได้ก็หลายสิบลูกนะฮะด้านหน้าก็ธรรมดานะแผลไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่ด้านหลังก็นะถือว่าใช้ได้นะครับ หน้าเล็กหลังใหญ่ถือว่าโอเคนะฮะอีเล่เขาก็ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับเป็นอันว่า notebook เครื่องนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ งบประมาณก็300 บาทนะฮะในการซ่อมนะครับ เห็นไหมฮะเป็นชิ้นเลยฮะ ใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นดูนะครับสนิมเต้า Channel ครับผม